ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะผมนะอยู่ผมเองครับ OverAllain นะฮะก็วันนี้เราอยู่ในเกมของ Roblox ใน map Ro-Ghoul นะฮะก็วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวควิงเก้นะครับ Kura นะครับผมของคุณอัลมอนด์นั่นเองนะอัลมอนด์โคทาโร่นะครับผมนะจะมารีวิวควิงเก้นี้นั่นเองนะครับผมนะก็มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไม่ทำการเสียเวลากันเลยดีกว่านะก็มาทางนี้เลยนะครับแล้วก็กดดูตรงนี้เลยนี่แล้วก็เราก็เลื่อนลงมานะฮะแล้วก็จะเจอกับอ่าอยู่ไหนนะหาก่อนนะครับ อืมนี่ผมนะ Kura นะครับใช่ Kura ครับผมนะราคามาเจ็ดสิบล้านห้าล้านเยนนั่นเองนะครับเป็นประเภทโคคาคูนะครับเรตติ้งประมาณ medium นะฮะ stage ประมาณหนึ่งนะครับผมนะ playstyle well rounded ไม่รู้อ่านถูกว่า น่าจะอ่านผิดแหละโอเคนั้นก็ไปไปดูกันดีกว่านะครับว่า skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปจุดที่ผมชอบรีวิวเลยละกัน let's go boy เรามาถึงกันแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนั้นก็มามากันดีกว่านะครับวิธีการใช้นะครับคือการกดเลขหนึ่งเป็นการเสกออกมานั่นเองเปิดแล้วเป็นงี้ นี่ครับผมรูปร่างก็จะเป็นเอ่อประมาณนี้เป็นรูปร่างแบบไม้ไอติมนะครับ มันเหมือนจริงนะสำหรับผมคือแบบเหมือนไม้ไอติมมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับรูปร่างโอเคมามาดู skill แรกกันดีกว่า skill แรกคือคลิกนะผมคลิกตีธรรมดาเองก็ การตีก็เป็นประมาณนี้นะนี่เป็นการเอาไม้มาฟันอย่างนี้ก็โอเคประมาณนะครับผมนะสำหรับ skill คลิกนะฮะตีธรรมดานั่นเองต่อไปก็ skill กันนะผม skill T T ตอนกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นการกันท่านี้นั่นเองนะครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อกันนะฮะ skill ต่อไป E skill E ตอนเรากดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
Nope.
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ไม่โหลด เป็นอย่างนี้ผมไม่เป็นการฟาดนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะแปลกแปลกวิเศษวิโสอะไรเลยนะเพราะว่าแบบ มันดูธรรมดามากเลยนะครับผมสำหรับ skill นี้นี่ โอเคก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับ skill E ถ้าใครรู้ก็บอกได้แล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันมีอยู่แค่นี้จริงๆในในที่ผมเห็นนะมีอยู่แค่นี้นะโอเค skill ต่อไปคือ skill R นะผมนะ skill R เนี่ยตอนเรากดก็จะเป็นอย่างนี้ครับจึ๊บ จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าทีหนึ่งนะฮะผมนะก็ทำ damage ด้วยแต่ไม่ได้พุ่งอะไรไกลมากนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill R นะครับให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีนะครับจึ๊บโอเคประมาณนั้นนะครับผมนะ skill ต่อไปนะครับคือ skill F นะครับผมนะ skill F ตอนเรากดก็จะเป็นอย่างนี้ครับจึ๊บอันนี้ skill เนี้ยต้องกดใส่ศัตรูที่เลือดเยอะนะ จึ๊บ อันนี้ตายบ่อยนะอันนี้ตายไวเกินเพราะว่ามันเลือดน้อยต้องลองลองเอาอัลมอนด์แล้วกันลองกับคนใช้เลยเนี่ยจึ๊บอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ท่าแบบนี้นั่นเองนะฮะเหมือนที่อัลมอนด์ใช้กับผมเลยเนี่ย อ้าวไม่โดดชึบชึบ เอาสิเอาสิเอาสิเอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บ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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยอมดีกว่าผมผมว่าผมยอมดีกว่าจริงๆ สู้ไม่ไหวว่ะจึ๊บ จึ๊บ โอเคปะนั่นก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเอ่อสกิล F นะครับผมนะของอัลมอนด์อันนี้นะครับผมนะมาต่อไปคือสกิล C นะผมสกิล C เนี่ยจะเป็นการกดแล้วจะเปลี่ยนโหมดนั่นเองเป็นโหมดที่สองนะผมเพราะว่าอาวุธนี้มีสองโหมดนั่นเองนะครับผมนะโอเคงั้นก็กด C นะครับผมเป็นการกดเปลี่ยนโหมดจึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมันจะกลายเป็นดาบสองเล่มขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมนะซึ่งรูปร่างก็จะเท่ๆนะครับผมสำหรับผมแม่งเท่จริงๆนะผมแบบมันเท่นะมันเท่กว่าโหมดแรกอีกแล้วมันก็ดูมีประโยชน์กว่าโหมดแรกนะครับผมนะสำหรับผมนะนะก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับรูปร่างโอเค สกิลแรกครับคือสกิลติดประดาหรือคลิกนั่นเองก็ต้องเป็นงี้นะผมซึ่งก็จะไวกว่าโหมดแรกหน่อยเพราะโหมดแรกตอนเรากดมันก็จะ นี่ผมมันก็จะไม่ค่อยเร็วอะไรมากนะที่ผมที่เห็นอยู่ตอนนี้คือมันไม่ได้เร็วอะไรมากนะแต่ถ้าเป็นโหมดสองเนี่ยมันก็จะตีเร็วประมาณนี้เลยครับซึ่งเร็วกว่าโหมดแรกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโคตรเร็วถ้าใครจะฟาร์มเนี่ยแบบฟาร์มแบบ auto click นะก็ แบบนี้น่าจะดีสุดแล้วล่ะนะแบบใช้โหมดสองนะถ้าถ้าคุณใช้อาวุธนี้นะโอเคประมาณนี้ผมสำหรับสกิลคลิกนะฮะหรือตีธรรมดาเองสกิลต่อไปคือสกิล T นะผมสกิล T ตอนกันนะเองกันก็จะเป็นแบบนี้นะผมซึ่งก็จะกันแบบเอาดาบสองเล่มมามากันแบบนี้เลยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะโอเคก็ประมาณนั้นครับผมนะสำหรับสกิล T นะครับผมนะโอเคสกิลต่อไปคือสกิล E นะครับผมนะสกิล E เนี่ยตอนเรากดมันก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันไกลหรือเปล่ามันก็ไม่ค่อยไกลนะแต่ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนนะคือจะไกลมากบางทีแม่งบั๊กพุ่งไปนู่นเลย ผมจำได้ขึ้นใจผมเล่นมานานมากเลยนะเมื่อก่อนนะแบบคือพุ่งทีนึงถ้ามันบั๊กทีนึงนะไปไกลเลยนะผมนะเออนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ไกลเลยมากนะก็พุ่งแค่แค่แค่นี้นั่นเองนะผมนะสำหรับสกิล E ก็ประมาณนั้นแหละครับผมนะประมาณนี้เลยนะโอเคสกิลต่อไปแล้วกันสกิลต่อไปคือสกิล R นะครับผมนะตอนเรากดสกิล R ก็จะเป็นแบบไงนี่ครับจึ๊บอ่าอันนี้จะเป็นการ หมุนตัวตัวละครเราจะทำการหมุนตัวนั่นเองหมุนตัวแล้วก็จะทำแล้วก็จะสร้างคลื่นคลื่นอะไรออกมาคลื่นวงกลมนั่นเองก็ทำ damage คนที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองนะผมนะแบบนี้เลยจึ๊บอ่ะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับสกิล R นั่นเองนะครับผมสกิลต่อไปคือสกิล F นะฮะสกิล F ตอนเรากดมันก็จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปนั่นเองก็จะเหมือนแกสกาเทนโชของอิจิโกะนะครับผมนะแต่แค่จะไม่เหมือนตรงที่มันเป็นเป็น X ไงแต่นั้นเป็นคลื่นเส้นตรงนะแต่นี่เป็นรูปร่าง X นั่นเองแบบนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นสกิลระยะไกลนั่นเองแต่ถ้าคุณไม่แม่นพอเนี่ยมันก็จะไม่โดนศัตรูนะถ้าแม่นเนี่ยยังไงก็โดนเต็มๆนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยมันก็ต้องฝึกนะฝึกบ่อยๆนะผมนะสำหรับอาวุธนี้น่ะ เพราะมันก็เล่นยากอยู่พอสมควรเลยเพราะสกิลมันก็ไม่ได้แบบ กว้างเลยขนาดนั้นนะครับผมนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเอ่อสกิล F นะครับของ Kura ของอาวุธนี้นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมนะก็โอเคขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะเฮ้ย ไม่เอาดีกว่ามาเรามาตบอัลมอนด์กันดีกว่าเรามาตบอัลมอนด์กันสักหน่อยไม่ได้ทำกันนานแล้วนะโอเคนั้นก็มาสาม สอง action เลยเรียบร้อยอันนี้ก็แบบอึ๊บชึบเอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนต้องฝึกผมก็ต้องฝึกเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้เล่นอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ก็ไม่ใช่รหัสผมด้วยรหัสเพื่อนผมนั่นเองนะฮะอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เกสกะเทนโชนี่ไงยัดหน้าไปเลยหนึ่งช็อตชึบชึบชึบหลบหลบ ชึบอ่าเรียบร้อยชึบชึบอึ๊บหลบหลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชึบชึบไปละนี่ไงหลบหลบ ฟึบอ่ามาที่ ชึบชึบชึบ อุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ชึบอ่านี่ไงอืมเอาซิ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  ฟึบฟึบฟึบ เกสกะ เทนโชนี่ไงเรียบร้อยตาย <laughs> ทำไมต้องพูดด้วยวะโอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แหละมาก็การตู้อัลมอนก็จบแล้วที่จริงสู้กับเอโตะน่าจะดีกว่านะเพราะจะได้เห็นประสิทธิภาพมันมากกว่าแต่ไม่เอามันอึดเกินผมไม่เอาไม่อยากสู้นะครับโอเคนั่นก็จบคลิปเพียงที่แล้วกันนะครับผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผม OverAllain กันด้วยนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผม <laughs> เอามาพูดเร็วเกิน โอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับบายสวัสดีครับเย้